บอกเลยนะครับ คันนี้ยังเด็ดนะครับ เข้าใหม่ปี 16 ราคา 565 ไมล์120,000 16 ราคา 565 นะครับ ไมล์120,000ยางปี 21 4 เส้นคุ้มๆ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้มีรถกระบะนะครับ เป็น 4 ประตูตัวสูงนะ สีขาวมุก นะครับ ราคาไม่ถึง 600,000นะครับ มานำเสนอท่านผู้ชมนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนเพจเพชรยนต์นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กับคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ใต้ช่อง YouTube ของเพจบริษัทเราเองนะครับ วันนี้นะครับคันที่อยู่ข้างหลังผมตอนนี้นะ ผมบอกเลยว่า นานๆเข้ามาทีนะครับ เป็นรถกระบะ 4 ประตูตัวสูงสีขาวมุกเกียร์ธรรมดานะครับ 6 สปีด ราคา 565,000 บาทนะครับ กับ Isuzu D-Max คันนี้นะ เลขไมล์เพียง 125,000 กิโล นะครับสำหรับใครที่อยากได้รถกระบะเครื่องยนต์ 1.9 ตัว Z นะครับ มี Carryboy พร้อมใช้งานติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างได้เลย นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยยังไม่ได้ล้างยังไม่โดนน้ำเพชรยนต์เลย นะครับ รถคันนี้เป็นตัว Z นะครับ เป็นตัว เกือบท็อปสุดนะ ถ้าท็อปสุดจะเป็น Z p e t h e d นะครับ คันนี้ก็เป็นตัว Z ปี 16 ราคา 565 นะครับ รถเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าของเราเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าพวกสีเนี่ยเดิมทั้งคันนะครับ สีตรงกันชนนะครับ แล้วก็ตัวแก้มเนี่ยสีเดียวกันนะครับ แล้วก็ชุดกันชนแนบสนิทเลยนะครับ เป็นตัว Z นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับ มี Daytime Running Light นะ โคมข้างในเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวโคมตรงนี้เราก็จะขัดทำสปาให้ใหม่ นะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างเป็นสีดำนะที่ครอบแล้วก็ตัดด้วยเส้นโครเมียม นะครับ รถสวยราคาประหยัดนะครับ 565 เท่านั้นเองนะ สีขาวมุกนะครับ โลโก้อีซูซุเป็นสีแดง นะครับ ตัดด้วยกระจังโครเมียม 2 เส้น นะครับ รถได้ทะเบียนนี้ไปเลยด้วยนะครับ ต้องบอกว่ารถเดิมมากเลยนะคันนี้นะครับ รถเดิมจริงๆนะสองฝั่งนะครับ เดิมๆเลยนะครับ รถสวยนะ รถสวยถ้าใครอยู่ใกล้นะครับ กรุงเทพมีนบุรีนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ เข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลย นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างคันนี้กันต่อนะครับ ด้านข้างของคันนี้นะ ต้องบอกเลยว่า รถเดิมนะทั้งสองฝั่งนะ ชุดกันชนแล้วก็ตัวแก้มเนี่ยสนิทหมดเลยนะ สีขาวมุกบางๆ นะครับ กระจกมองข้างก็เป็นสีขาวมุกนะครับ หูช้างเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้นะ มีไฟเลี้ยวให้ นะครับ แล้วคือคันนี้คุ้มตรงไหนรู้ไหมคุ้มตรงนี้ดูที่ยาง นะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นยาง Bridgestone นะครับ Ecopia นะ เป็นยางที่ราคาค่อนข้างสูงนะ แล้วก็ได้ยางปี 21 ไป นะครับ ยางปี 21 สัปดาห์ที่ 18 นะครับ ยางใหม่นะครับ รถสวย นะครับ ไมล์น้อย รถปี 16 ดิสเบรกคู่หน้านะครับ โลโก้อุปกรณ์เดิมทุกอย่างนะครับ จากโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโลโก้ด้านข้างนะครับ หรือว่าจะเป็นกาบบันไดนะครับ อาจจะต้องมีเก็บงานนิดนึงนะ ตรงนี้นะครับ มันจะมีรอยของบันไดอยู่นะครับ แต่มันเป็นบันไดเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ แล้วก็มีการกระแทกนะครับ ตรงประตูให้นะครับ พร้อมกันรอยมือเปิดที่เป็นโครเมียม นะครับ นี่กระจกก็กระจกเดิมนะครับสำหรับคันนี้เนาะนะครับ กระจกเดิมแล้วรถเนี่ยสีเดิมทั้งคันติดฟิล์มรอบคันมาเรียบร้อย แล้วก็มีกันสาดให้ด้วย นะครับหากใครสนใจนะรถกระบะที่ราคาถูกนะครับฟรีดาวน์นะครับจัดได้เต็มนะครับราคา 650,000 ไม่ใช่สิราคา 565,000 บาทนะครับกับไมล์ 120,000นะรถเนี่ยพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะชุดโครงสร้างด้านในของตัวรถนะครับต้องบอกเลยว่าเดิมๆนะครับเนี่ยคัสซีนะครับอันนี้รถยังไม่ได้ล้างเลยนะแต่คัสซีเดิมนะครับไม่มีเว้าไม่มีผ่านะครับสวยๆเนียนๆนะครับยางก็เป็น4เส้นเลยอีโคเปียปี21นะครับตีปิงถ่วงล้อมาเรียบร้อยนะครับดัมเบรกก็พ่นกันสนิมมาให้นะครับใช้ได้อีกยาวเลยนะยางปี21แล้วก็มีแคลิบอยนะครับเป็นตัวแคลิบอยเสมอหลังคานะครับเป็นของค่ายแคลิบอยเองเลยนะครับมีไฟเบรกด้านท้ายด้วย นะครับรถแบบพร้อมใช้งานเลยขนเอกสารสบายๆนะครับฝั่งด้านท้ายนะครับไฟท้ายก็จะเป็นโคมเดิมโรงงานนะดวงบนมันเป็น LED นะครับด้านล่างเนี่ยก็เป็นหลอดไส้แต่ว่าเขาอัปเกรดมาเป็นหลอดไส้ที่เป็นหลอด LED แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไฟมันจะสว่างมากนะครับโลโก้ Z นะครับ DDI นะครับอยู่ครบหมดเลยนะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,900 นะครับหรือ 1.9 Blue Power นั่นเอง นะครับมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับด้านหลังตรงนี้นะมือเปิดเป็นโครเมียมแล้วก็มีกล้องมาให้ นะครับส่วนชุดกันชนนะครับส่วนชุดกันชนจะอยู่ด้านล่างก็จะเป็นสแตนเลสนะครับแข็งๆนะเนี่ยแล้วก็ตัดด้วยสีดำตรงพนักที่เหยียบ นะครับรถไม่มีบุบเลยไม่มีชนเลยนะครับรถเดิมๆสวยๆ นะครับด้านในแคลิบอยเนี่ยมันก็ จะมีจุดจับยึดอะไรต่างๆให้ครบถ้วนหมดเลยนะครับเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับแม็กไลเนอร์ก็เป็นแม็กไลเนอร์เดิมของ D-Max นะครับแล้วก็ตัวท้ายกระบะนะครับ พวกจุดเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับรอยพับต่างๆนะครับอยู่ครบหมดเลยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับไล่ลงมาดูได้เลยนะครับยังฝั่งนี้เลย นะครับรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับไม่มีชนด้านท้ายแน่นอน นะครับรถเพชรยนต์เราการันตีอยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารของคันนี้นะครับกับ 1.9 Blue Power นะครับ DDI นะครับว่า สวยขนาดไหน นะครับคันนี้ก็ต้องบอกว่าภายในเนี่ยเดิมทีก็เป็นเบาะผ้าอยู่แล้ว นะครับแต่เป็นเบาะผ้าที่ต้องบอกว่าไม่ฉีกขาดไม่ซีดนะครับแล้วก็ไม่สกปรกด้วยเพราะว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมาก นะครับ เป็นเบาะผ้าโทนสีดำหลังคาเป็นสีเบจนะครับแล้วก็ตัวคอนโซลด้านหน้านะครับก็เป็นพลาสติกแข็งนะเป็นพลาสติกแข็งนะเปิดได้บนล่างเลยด้านในมี power outlet นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกคู่มือ book service อะไรต่างๆนะครับหน้าจอวิทยุตัวนี้เป็นจอที่ ใส่ CD DVD นะครับแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะครับส่วนตัวแอร์เนี่ยจะเป็น manual อยู่นะครับตัวแอร์จะเป็น manual อยู่ เพราะว่าเป็นรถ 1.9Z เป็นรถกระบะใช้งานนะครับเกียร์ก็เป็น manual 6 speed นะครับเดี๋ยวตรงนี้อาจจะต้องมีเก็บงานนิดนึงนะครับก็แจ้งกันตรงๆเลยเนาะ นะครับส่วนเลขไมล์นะครับเลขไมล์เนี่ย 25,299 กิโลนะครับ ไมล์ตรงกลางเป็นดิจิตอล LED นะครับ เข็มเป็น 2 ข้าง นะครับ ไมล์เดิมแท้แน่นอนนะพวงมาลัยก็เป็นหนัง 3 ก้านเดิมๆนะครับ รถสวยๆเลยกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลัง นะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวเบาะก็ต้องบอกว่าไม่มีฉีกขาดอีกเช่นกันนะครับ สวยสะอาดนะครับเนี่ยมีที่เท้าแขนให้เรียบร้อยเลยนะ เป็นรถกระบะที่ต้องบอกว่า 4 ประตูนะครับขนคนหรือว่าขนครอบครัวเนี่ยไปไหนได้เลย 4-5 คนนั่งได้สบายนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ยังมีที่เก็บของให้อีกเรียบร้อยเลยนะครับ ส่วนตัวเบาะของตัว D-Max เนี่ยมันจะพับขึ้นได้ลักษณะนี้นะครับ พับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ด้านในมันก็จะเป็นที่เก็บ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรง นะครับ อยู่ในนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครแบบขนของแล้วกลัวเปียกนะครับ ก็วางตรงนี้ได้นะครับ รถคันนี้ต้องบอกว่าเดิมสนิทเลยนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้า4บานออโต้บานคนขับ นะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องยนต์คันนี้นะ เป็นเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power นะครับ ต้องบอกว่าสวยนะครับ อาจจะมีที่เพิ่มเติมเข้ามานิดนึงก็คือเหมือนเจ้าของเดิมเขาไปติด ตัววัดบูชลมไฟฟ้ามานะครับ มันก็จะมีการต่อสายลมที่เป็นสีสีแบบนี้นะครับ ถ้าใครที่ใช้รถดีเซลน่าจะทราบดี นะครับ ไม่มีผลใดๆต่อเครื่องยนต์นะครับ เขาแค่ต่อสายแยกวัดบูชเฉยๆนะเขาแค่อยากดูอัตราว่าบูชมันติดตอน รอบเครื่องยนต์ขึ้นสูงประมาณเท่าไหร่นะครับ รถคันนี้ฝากระโปรงนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวฝาเนี่ยมันเป็นฝาเดิมนะครับ พวกจุดเม็ดอาร์คอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบนะครับเนี่ยรถไม่ได้มีทำสีไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็มีแค่ maintenance ตามรอบแค่นั้นเอง นะครับ ก็เนี่ยพวกจุดเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ อาจจะมีเปลี่ยนหัวน็อตตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ แค่นั้นเองแต่ตัวแก้มเนี่ยเดิม นะครับ แก้มเดิมน็อตเดิมนะครับ ยาวลงมานี่เลย นะครับ นะหม้อนงหม้อน้ำเดิมหมดรอยต่อของช่วงคานนะครับ อันนี้ก็เดิม นะครับ ต้องบอกว่าตัวรถเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ บริษัทเพชรยนต์เราการันตีอยู่แล้วนะครับ ห้องเครื่องยนต์ก็แห้งๆเลยนะครับ เป็น 1.9 เทอร์โบเดียวนะครับ รอยต่อช่วงคานซ้ายขวานะครับ เดิมๆนะครับ พร้อมแผ่นเพจนะครับของเดิมเลยนะ เป็นหมุดสีดำๆแบบนี้นะครับ ส่วนแบตเตอรี่อันนี้เป็นแบตแห้งนะครับของ 3K นะครับ ก็มีการต่อสายกงสายกาวอะไรให้เรียบร้อย นะครับ แก้มด้านนี้ก็เดิมนะครับ แก้มด้านในนะครับเนี่ยไม่มีรอยผ่าไม่มีรอยเว้านะครับ รถสวยๆนะครับ นี่เลยอาจจะมีแค่น็อตตรงนี้ที่เปลี่ยนมาเฉยๆนะครับ อาจจะขาดหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ ก็ห้องเครื่องก็แห้งๆนะครับ ปั๊มลมปั๊ม ABS อุปกรณ์ทุกอย่างติดรถอยู่ครบหมดเลย นะครับ ต้องบอกว่าราคาประหยัดมากนะครับสำหรับคันนี้นะ เป็นตัว Isuzu D-Max 1.9Z Highlander นะครับเกียร์แมนนวล6 สปีดปี 2016 นะครับ ที่ราคา 565,000 บาทนะผมเชื่อว่าหาไม่ได้แล้วนะครับกับรถสีขาวมุกและราคาเท่านี้นะครับหากใครสนใจนะครับก็เข้ามาดูรถคันจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเราเลยนะครับอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรีนะครับหรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็รับชมได้จากเพจหรือว่าช่อง YouTube นะครับแล้วก็สามารถจับจองรถทางออนไลน์ได้เลยเพราะว่าเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับถ้าใครสนใจคันนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์นะครับกับเจ้า D-Max สีขาวคันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ